สวัสดีครับคลิปนี้คือตัวเลขสามตัวบนชุดเดียวนะครับก็เป็นการคำนวณตัลล้งแต่ที่ว่าคำนวณให้เข้าตรงๆสองงวดเพื่อปฏิสิิในการคำนวณข้อที่สามนั่นเองนะครับแต่วงที่สามเนี่ยเลขจะเข้าหรือเปล่าเนี่ยต้องมาคอยติดตามกันดูนะามาดูวิธีการคำนวณก่อนเลยนะครับการหารักร้อยก่อนเลยให้ใช้หลักสิบ ของวันที่หนึ่งวันนั้นบวกกหลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งได้ผลเท่าไรเห็นไหมบวกเลขหกซึ่งเลขหกเป็นเลขคงที่เมื่อได้ผลลัพธ์ให้นํามาวางเป็นหลักร้อยการหาสิบให้ใช้หลักร้อยของวันที่หนึ่งวันนั้นบวกกหลักร้อยของเลขหน้าครั man, ้งที่สองได้ผลเท่าไรให้นําบวกเลขเจ็ดซึ่งเลขเจ็ดเป็นเลขคงที่เมื่อได้ผลลัพธ์ให้นํามาวางเป็นหลักสิบ การหาหน่วยให้ใช้หลักแสนของวันที่หนึ่งวันนั้นบวกหลักร้อยได้เท่าเท่าไรให้นาบวกกับหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งอ่าได้เท่าเท่าไรให้นาบวกเลขเก้าเลขเก้าไปเร็วองที่เมื่อได้ผลลัพธ์ให้นามาวางเป็นหลักหน่วยอ่ามาดูตัวเลขกันเลยศูนย์บวก ห้าเท่ากับเลยครับเท่ากับห้าห้าบวกหเท่ากับ11บเอ็ดสิบ็ดึงตัวหลังมาตัวเดียวคือเหนึ่งก็ได้หนึ่งเป็นหลักร้อยหกบวกแปเท่ากับสิบ่สิบเป็นสองหลักดึงตัวหลังมาเลขสี 4, 4่นั้นบวกกับเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ดสิเป็นสองหลักดึงตัวหลังมาเลขหนึ่งก็ได้1เป็นหลักสิบ กันทั้งหน่วยสามบวกหกเท่ากับเก้าเก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดสิบแปดเป็นตัวหลักก็ดึงตัวหลังมาเลขแปดแปดนะบวกกับเก้าเท่ากับสิบเจ็ดสิบเจ็ดก็ดึงตัวหลังมาคือเลขเจ็ดก็ได้เจ็ดเป็นจากหน่วยข่าวชุดได้ชุดหนึ่งหนึ่งเจ็ดมาหนึ่งชุดเงินสมาสามตัวท้ายของหนึ่งออกหนึ่งหนึ่งเจ็ด อ่านี่ก็เข้าตรงๆนะครับนี่คือการคำนวณให้เข้าตรงๆนะเพื่อปฏิหรือว่าทิฐทางในการคำนวณนั่นเองนะครับอ่ามาตรงก็ถัดมาหนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้าอ่าเก้าบวกหกเท่ากับสิบห้าอ่าสิบห้าเป็นสองหลัก ถึงตัวหลังมาเลขห้าก็ได้ห้าเป็นหลักร้อยหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่สี่บวกเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ดสิบเอ็ดก็ถึงตัวหลังมาก็คือเลขหนึ่งก็ได้หนึ่งเป็นหลัก, 1, 1. ก,ลก 10. สิบห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกหกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ดสิบเอ็ดเป็เลขสองหลักถึงตัวหลังมาก็คือเลขหนึ่งหนึ่งนะมาบวกกับเก้าเท่ากับสิบสิบเลขสองหลัก ดึงตัวหลังมาคือด้ศูนย์ก็ได้ศูนย์เป็นหลักหน่วยข้าวชุดละชุดห้าหนึ่งศูนย์เมื่อหนึ่งชุดนะครับอ่ามดสั่มาสามท้ายเมืนออกห้าหนึ่งศูนย์ก็เข้าตรงๆเองนะครับคือการคํานวณให้เข้าตรงๆนะเพื่อให้เป็นติีศอันี้นะครับโอเค ต้องซื้อไฮไลท์ใหม่ไม่ค่อยอ่าไม่ค่อยติดนะครับอืมโอเคก็จะติดในการคำนวณให้เขาตรงสองวันเองอย่างที่บอกทั้งต้นนะครับมาดูข้อที่สามกันหนึ่งบวกสองเท่ากับสามสามนับบวกกับหกเท่ากับเก้าได้เก้าไปจากร้อยห้าบวก สี่เท่ากับเก uh, ok ้าอ่าเก้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบหกสิบหกเลขสองหลักหนึ่งตัวหลังมาเลขหกก็ได้หกปหลักสิบเจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสองสิบสองเป็นสองหลักหนึ่ตัวหลังมาเลขสองสองนับบวกกับสองเท่ากับสีอ่าสี่นับบวกกับเก้าเท่ากับสิบสามนั่นเองสิบามเป็นสองหลักหนึ่งตัวหลังมาเลขสามก็ได้สามเป็นหลักหน่วยขาจุกละชุด9ก้ห สามมือหนึ่งชุดสูตรนี้ก็ได้เก้าหกสามนะครับใครชอบจะนําไปเป็นาฐานในการรัฐสลากแบ่งรัฐบาลก็เลือกสองชุดได้นะครับอแต่ก็ต้องใช้ยา,ยานอาวิจัยยา,ยาด้วยนะครับแหมพูดต,ต,ต,ติดขัด,ขด,ขดต่ละอ่าต้องใช้วิจัยยา,ยาด้วยแล้วก็ ไม่มีใครทราบว่าได้จะอออกะไรนะครับโอเคนะครับคลิปนี้เท่านี้ก็ถ้าผมรำลุมรว,วยถูกรางวัลทุกท่านน,นนะครับสวัสดีครับ